สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยู่กับตัว Corolla Cross Minor Change ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีที่ใส่ เกียร์ว่างนะครับ แล้วดับเครื่องนะครับ เพื่อให้คนอื่นเนี่ยสามารถที่จะ เข็นรถเราได้นะครับ หรือว่าจอดแปะนั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ใน position ที่เป็นเกียร์ D นะครับ แต่ว่าตัว Minor Change ตัวนี้เนี่ยถ้าเราลองมาดูที่เท้านะครับ เราจะเห็นว่ามันไม่มีนะครับ มันไม่มี เบรกมือที่เท้านะครับ ตลกไหมเบรกมือที่เท้า นะครับ มันจะเป็นลักษณะของเบรกมือไฟฟ้าอย่างนี้แทนนะครับ เบรกมือไฟฟ้าแบบนี้แทน ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยผมว่าเดี๋ยวผมไป position นะครับที่เป็น เกียร์ N นะครับ ผม ดึงตรงนี้ขึ้นปุ๊บ อ่า จะเห็นว่าตอนนี้มันคือ park อยู่ก็เหมือนกับเราใส่เบรกมืออยู่นะครับ อ่า ถ้าเรากดตรงนี้ กดลง นะครับปุ๊บ มันก็เหมือนกับว่าเราเอาเบรกมือลง จะเห็นว่าสัญลักษณ์ตัว P สีแดงเนี่ยก็จะหายไป นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเราอยู่ในเราจะจอดรถ ตอนนี้เราเป็น D อยู่นะครับ ผมเหยียบ เ, เบรกเท้าอยู่นะครับ แล้วก็เกียร์ position เนี่ยเป็น D อยู่นะครับ เราจะจอดนะครับ จอดแปะนะครับ จอดใส่เกียร์ว่างเพื่อให้คนอื่นผลักได้เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ step แรกนะครับ เราจะต้องกำตรงนี้นะครับ มีสลักอยู่ตรงนี้ อ่านะครับ เราตอนขับเนี่ยเราทราบอยู่แล้ว เราต้องบีบตรงนี้นะครับ เพื่อเปลี่ยนเกียร์ นะครับ เราจะบีบตรงนี้ค้างไว้เป็นหลักนะครับ ตอนนี้เรายังเหยียบ เ, เบรกที่เท้าค้างไว้อยู่นะครับ จากนั้น เราเลื่อนไปเป็น P เพื่อให้อยู่ใน status ที่เป็น P ก่อนนะครับ อ่า เป็น P อย่างนี้ นะครับ แล้วเราก็จะ จอดนะครับ เดี๋ยวผม สังเกตนะครับ ตรงนี้เนี่ย เห็นไหมครับ position เนี่ยจะเป็นตัว P อยู่นะครับ นี่นี่เป็น P อยู่นะครับ คือ park อยู่นะครับ เรา มาที่ ตัว เบรกมือตรงนี้นะครับ เรากดลงนะครับ กดตัว P ลงนะครับ เพื่อจะปลดออก เดี๋ยวผมลองปลดลงนะครับ อ่า ผมกดลง เห็นว่าตัว P หายไปนะครับ ตอนนี้เนี่ย เบรกเท้าเรายังเหยียบอยู่นะครับ มือยังกำ P อยู่นะครับ แล้วก็ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องเลยนะครับ ตอนปิดเครื่องปุ๊บเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันจะยังเป็น park อยู่นะครับ เพราะว่าอยู่เกียร์อยู่ใน position ที่เป็น park นะครับ ตอนนี้เนี่ยแล้วเราก็ทำการเลื่อนนะครับ หนึ่งครั้งเป็น R สองครั้งเป็น N นะครับ แล้วก็ปล่อยได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยรถเราสามารถที่จะจอดแล้วก็เข็นได้แล้ว ถ้าลองดูนะครับ ตรงนี้ผมจอดเป็นเนินนิดนึง เนี่ยถ้าผมปล่อยเบรกเท้านะครับ ปึ๊บรถจะไหลไปข้างหน้าแล้วอ่า ประมาณนี้ครับเพื่อนสำหรับวิธีการใส่เกียร์ว่างสำหรับตัว Corolla Cross Minor Change ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สวัสดีครับ